สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกค่ะ วันนี้ย่าหนิงจะผ่ากระบอกนะคะ เพราะว่ามีออเดอร์นะคะ มีออเดอร์สั่งกระบอกสามกิโลนะคะ ย่าหนิงได้ขายกระบอกสามกิโลค่ะ วันนี้ค่ะ และย่าหนิงก็จะผ่ากระบอกค่ะ ผ่าได้สองกิโลแล้วนะคะ นี่กิโลที่สามนะคะ จะเร่งผ่ากระบอกกิโลที่สาม พอผ่ากระบอกเสร็จก็จะออกไปหาปูนานะคะ วันนี้นะคะที่จะรายการที่จะไปหาปูนาเสร็จแล้วก็จะมาทำแปลงผักปลูกผักนะคะ ซื้อเม็ดผักแล้วนะคะ นี่ค่ะก็ซื้อเตรียมเม็ดผักที่จะปลูกแล้วนะคะ วันนี้ก็ซื้อที่ตลาดนัดค่ะเขามาขายตลาดนัดนะ มีตลาดนัดมาขายเม็ดผักนะคะ ก็ซื้อเม็ดผัก ก็จะเตรียมปลูก แล้วก็วันนี้ต้องผ่ากระบอกให้ครบสามกิโลนะคะ ต้องครบสามกิโลนะคะ พอ เอฟ ซี สั่ง เอฟ ซี สั่งกระบอกสามกิโล มีออเดอร์มาสามกิโลเมื่อวานนี้นะคะ แล้ววันนี้ก็จะผ่า แล้วตอนช่วงบ่ายก็จะไปส่งกระบอกให้กับ เอฟ ซี นะคะ นี่นะคะเตรียมที่อุปกรณ์การที่จะผ่ากระบอกแล้วนะคะ เดี๋ยวย่าหนิงก็จะผ่ากระบอกนะคะ เร่งก่อนนะคะ เร่งผ่ากระบอกก่อนนะคะ จะเร่งผ่ากระบอกก่อน เดี๋ยวจะไม่มีกระบอกส่งให้ เอฟ ซี นะคะ ครบสามกิโลค่ะ เหลืออีกไม่นานหรอกค่ะ นี่ค่ะ ก็เหลือ นี่ค่ะ ก็คงอีกไม่เยอะค่ะ นี่ก็ได้ครึ่งกิโลแล้วนะคะ อีกครึ่งกิโลค่ะ ผ่าอีกครึ่งกิโล นี่นะคะ โอ้ยเน่าสิแล้ว ผ่าอีกครึ่งกิโลก็จะครบสองสามกิโลนะคะ อ้าว เป็นไก่ก้าไปแล้ว ตัวนี้ก็จะผ่าอีกนะคะ เป็นไก่กุ้ม โอ้ ผ่าให้ครบสามกิโลนะคะ อ่ะ โอ้ย อ่า เหนียวอยู่ได้กระบอกอีกไร อ้าว ตัวนี้เน่าเนาะ แล้วเมื่อไหร่ได้สามกิโลเนาะบาทนี้ มีออเดอร์สั่งสามกิโลค่ะ เดี๋ยวนะคะ มีออเดอร์สั่งสามกิโลต้องเร่งผ่านะคะ ก็จะเร่งผ่ากระบอกต่อนะคะ โอ้ คือเน่าเถอะเนาะ อ้าวนี่ค่ะ ก็นี่ก็เรียกว่าไก่กุ้มนะคะนี่ผ่าให้เป็นแบบนี้นะคะไก่กุ้มนะคะอ้าว เดี๋ยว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 ผ่าเร็วๆก่อน เดี๋ยวจะไม่ทันได้สามกิโลนะคะ จะต้องให้ได้สามกิโลนะคะ ถ้ามีออเดอร์สั่งก็ต้องรีบหน่อยนะคะ โอ้ตัวนี้ผ่ายากจัง มีออเดอร์อ้าวตัวนี้เป็นไก่ก้าอีกแล้ว นี่ อ้าวตัวนี้ก็เน่าอีกแล้ว จะได้สามกิโลไหมนี่วันนี้ อ๋อสองกิโลเนาะนี่ค่ะ เน่าเยอะเหลือเกิน อ้าวไก่ก้าอีกแล้ว อ้าวเป็นไก่ก้าอีกแล้ว อืม โอ้ ไก่ก้าซะเลย อ่ะ เดี๋ยวเลือกเอาตัวสวยๆก่อน อะไรจ๊ะ
เพราะอะไรจ้ะ
ผ่ากระบอกจ้ะ
เราม้วนเราเป็นลูกเป็นซูเปอร์แมนคือว่า
ผ่ากระบอกผ่ากระบอก ค่ะก็ผ่ากระบอกไปเรื่อยๆนะคะ จะให้ถึงอีกหนึ่งกิโล ผ่าเพิ่มอีกหนึ่งกิโลนะคะนี่ใกล้จะถึงหนึ่งกิโลแล้วล่ะค่ะ อีกไม่นานค่ะ ไม่เกิน สามสิบนาทีนะคะ ประมาณสามสิบนาทีนี้ก็ได้หนึ่งกิโลอีกนะคะ นี่ค่ะจะหาเอาเม็ดเลือกเอาเม็ดใหญ่ๆมาก่อนผ่ามันจะได้เร็ว จะเอาเม็ดใหญ่ๆมาผ่าก่อน ถึงจะได้เร็วหน่อย นี่ เม็ดใหญ่เน่าร้าย ตอนบ่ายก็จะได้ไปส่งให้ เอฟ ซี ออเดอร์สามกิโลนะคะวันนี้นะคะ อุ้ยผ่ายากตัวเหนียวก็เหนียวนะคะ ตัวง่ายก็ง่าย กระบอกก็แล้วแต่ นี่ตัวง่ายนิดเดียว ถ้าตัวเหนียวนี่ก็โอ้โหนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้งั้นคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ยายหนิงด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ